ลองดู
เฉาะไปตรงไหนก่อนแม่ แม่ทำให้ดูก่อน
กลัวมือมากเลย
แม่ทำให้ดูก่อนผมเรียนรู้เร็ว
ไม่ใช่กลัวนิ้วจะกลับบ้านไม่ครบ
ฝากไว้นี่สัก3 นิ้ว
อย่าเลยที่นี่ก็มีครบแล้ว
อ๋อแค่เอาตรงหัวจุกมันออกนะ
เอาส่วนนี้สิส่วนเนี้ย
ลูกนี้มันเหนียว
ไม่ต้องทำหน้าดุนะปอกมะพร้าว
เครียด กลัวทำไม่ได้อายชาวบ้านครับแม่มีง่ายกว่านี้ไหม
นี่เลยง่ายสุดแล้ว
นี่ง่ายสุดแล้วอ่ะ
ใช่
เอ้ยเหนื่อยเนี่ยโอ้โหทำขนมไม่นึกว่าจะยังออกกำลังเสื้อผ้าเละไปหมดแล้ว จากที่รู้มาแล้วนะครับว่างานยกขันหมากปฐมนี่เขาจะต้องมีการไหว้แขกแจกเหนียวนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่ถึงวันงานก็เลยยังไม่มีแขกมาให้ไหว้นะครับแต่ว่า เหนียวหรือว่าข้าวเหนียวนี่ต้องทำแน่นอนนะครับวันนี้ก็เลยมาบ้านของแม่พิษอยู่ข้างๆวัดคลองแดนนี่เองนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าทำข้าวเหนียวสำหรับแจกนี่ต้องทำยังไงบ้าง แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่พิษนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหขอนั่งด้วยคนนะแม่
ได้ค่ะได้
นั่งนี้เลยนะ
ค่ะ
จะโดนมีดไหมนั่งตรงนี้ไม่โดนนะ
ไม่โดนค่ะถ้าไม่เฟี้ยงก็ไม่โดน
<laughs> นี่แม่ทำอะไรอยู่ครับ
<laughs> กำลังเตรียมกะทิสำหรับทำหัวสังขยา
ทำหัวสังขยา
ใช่ค่ะเป็นข้าวเหนียวสังขยาอันนี้คือส่วนหัวแล้วก็ข้าวเหนียวก็ทำอีกพรุ่งนี้
ส่วนหัว
หัวเขาเรียกที่นี่ก็เรียกหัวเหนียว
เดี๋ยวนะหัวเหนียวไม่ได้สระผม
ไม่ได้สับไม่ใช่ไข่
<laughs> ก็คือหน้าเหรอ
ที่เราไปโปะส่วนหน้ามันอะ
อ๋อก็คือถ้าเป็นหน้าสังขยาไอ้ส่วนที่โปะเนี่ยเขาเรียกหัวเหนียว
หัวเหนียว
เดี๋ยวเห็นตอนทำวันนี้ทำใช่ไหมครับ
ใช่ วันนี้ทำค่ะ
เพราะงานมีพรุ่งนี้แต่ทำแต่วันนี้นะ
ใช่ค่ะ วันนี้เตรียมหัวก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยทำเหนียว
โอเคโอเค ปอกมะพร้าวก่อนมาผมขยับเสื้อแล้วแม่มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
จะเป็นไหม
ลองดู
ลองดู
เฉาะไปตรงไหนก่อนแม่ แม่ทำให้ดูก่อน
กลัวมือมากเลย
แม่ทำให้ดูก่อนผมเรียนรู้เร็ว
ไม่ใช่กลัวนิ้วจะกลับบ้านไม่ครบ
ฝากไว้นี่สัก3 นิ้ว
อย่าเลยที่นี่ก็มีครบแล้ว
อ๋อแค่เอาตรงหัวจุกมันออกนะ
เอาส่วนนี้สิส่วนเนี้ย
ลูกนี้มันเหนียว
ไม่ต้องทำหน้าดุนะปอกมะพร้าว
เครียด กลัวทำไม่ได้อายชาวบ้านครับแม่มีง่ายกว่านี้ไหม
นี่เลยง่ายสุดแล้ว
นี่ง่ายสุดแล้วอ่ะ
ใช่
เอ้ยเหนื่อยเนี่ยโอ้โหทำขนมไม่นึกว่าจะยังออกกำลัง เสื้อผ้าเละไปหมดแล้วแม่ไปไหนอะ
ต่อยมะพร้าว
ต่อยมะพร้าวได้
เท้ากินไป
อ๋อ แม่ก็เอาพระสับไปที่ครก
ลองต่อยไหม
ได้ครับต่อยใครแม่มา
ต่อยมะพร้าว
อ๋อ เอาหมดเลยไหม
เอาหมดเลยเดี๋ยว
แล้วแม่ทำอะไรครับเดี๋ยวแม่ทำอะไรต่อ
อ๋อ ขูดก่อนแล้วก็คั้นบีบเอาแต่หัวมัน
โอ้โห
ไม่ผสมน้ำ
แม่พิษนี่ขูดมะพร้าวเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือคั้นกะทิ
เอา
นี่ดูดิที่คั้นแบบโอ้โหคลาสสิกมากใช้หนีบ
ไอเดียของคนโบราณ
ใช้น้ำหนักเป็นเหมือนคาน
ใช้น้ำ
หนีบน้ำมะพร้าวมาเดี๋ยวผมช่วยแม่ อ๋อพอกดปุ๊บ
ลงตรงไหม
น้ำกะทิก็ไหล แล้วก็ไหลลงมาตามรางไม้เนี่ยฮะลงไปที่กองพอดีเลย
ลองบีบไหม ลองนั่งไหม
ได้ แล้วก็นั่งประมาณนี้
นั่งมาประมาณ ไม่ต้องทุ่มน้ำหนักลงหมดนะ
ค่อยๆเอาต้องยั้งตัวบ้างไม่ใช่ทิ้งน้ำหนักทั้งตัวโอ้ไม่งั้นจะหัวทิ่ม
ใช่
เอาแล้วจากมะพร้าวนะครับตอนนี้เข้ามาข้างหลังบ้านบรรยากาศคึกคักมากอยู่หลายคนแล้วนี่เข้าสู่ขั้นตอนของการทำส่
ส่วนผสมของ
วนหัวเหนียวส่วนสังขยานั่นเองแล้วผมช่วยทำอะไรได้บ้างครับ
หัวเหนียว ตอกไข่ได้ค่ะตอกไข่ใส่
ตอกไข่ได้
การ
นอกจากงานขันหมากแล้วเนี่ยเขากินกันงานไหน
งาน มีงานแต่งงานบวชงานที่เป็นมงคลอ่ะประเพณีที่นี่ถ้าเป็นงานบุญต้องมีข้าวเหนียว
ต้องมีข้าวเหนียวให้แขกได้กิน
ใช่ ใช่ จะเป็นข้าวเหนียวอื่นก็ได้แต่ต้องมีข้าวเหนียวเป็นตัวประกอบ
อ๋อ ครับแล้วแม่พิชทำเป็นประจำไหม
ทำประจำทำขายด้วย
ทำขายด้วยก็คือนอกจากเหนียวแล้วทำขนมอื่นด้วยไหมครับ
มีขนมจีบซาลาเปาขนมพื้นบ้าน
อ๋อเรียกว่าเป็นมือหนึ่งเลยปะ
มือหนึ่งไหม
มือวางอันดับหนึ่งของคลองแดนในการทำ
จะพูดว่ามือหนึ่งเดี๋ยวก็หาว่าชมตัวเองใช่ไหมล่ะ
แต่ก็ไม่มีมือสองปะ มีไหม
<laughs> ก็ส่วนมากก็มาสั่งที่นี่
<laughs> ส่วนใหญ่ก็สั่งที่นี่
ใช่งานบุญงานอะไรก็มาสั่งที่นี่
ครับผม นี่ใส่หอมแดงด้วยนะครับ